สวัสดีค่ะ เพื่อน
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่น เป่ายิง
ฉุบตีมือ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก็จะมาสอนเล่นแบบ Minecraft นะคะแบบเกรียนๆเลยนะคะ
มาเลย
โอเคแป๊บนึง
เออ สี
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แนะนำเองไปเราไปนั่งโต๊ะกันก่อน เฮ้ยคุณนั่งโต๊ะผิด <laughs> ไปนั่งโต๊ะนู้นโอเค
นั่งตรงข้างล่าง
เราจะมาแนะนำกันนะคะ
สี
สีส้มก็คือกรรไกรสีขาวก็คือกระดาษ สีดำก็คือค้อน ส่วนไม้นี่ก็เป็นที่ตี เฮ้ย ขี้โกง
เออ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยเลยค่ะ อันนี้เรา
เป่ายิ
เดี๋ยวเพิ่ง อันนี้เราคิดเองนะคะ เราไม่ได้ลอกใครมานะคะ โอเคเรามาเล่นกันเลย
เป่า
เป่ายิงฉุบเย้โอ้ย
เข้ากี่หัวใจอ่ะ ไม่เข้าเลย
เข้าเดี๋ยวนะขอปิดมอน เอ้ย เปิดมอนก่อน มันจะได้แบบว่าเห็น
เลื่อนรถ
เออ
มา
ประมาณนั้น
เป่า
แป๊บนึง
เอาแบตจะหมดอ่ะ
อืม
โอ้ยกูสะอึกหลายครั้งเลย เป่ายิ
หนึ่งสองเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามเป่ายิงฉุบ
มาแอบดูไอ้ย่าเมื่อกี้จุ๊มองไอ้แล้วก็ไลท์ก็ชี้อยู่ที่ดับ
มาตี
ตีเลยเอือลดไปครึ่งหัวใจ
แปะ
มา เข้าอย่าง เป่ายิ
เดี๋ยวเพิ่งแหละ
ง อะไรสดใส มายิง
เอายิงฉุบอ่ะไม่โดนนะ
เอือ
ใช่กูลืมไป
เป่า
ยิง
ชุบ
แปะเป่ายิง
ชุบ
อืม
เป่ายิงชุบ
อ้าเอือ
เขาหนีหัวใจ
หมดครึ่ง
เป่ายิงชุบเอ้ยเป่า
ยิง
ชุบ
แปะ
เอือป้องกันด้วยขวาน
หนึ่งสองสาม
เป่า
ยิง
ชุบ
โอ้ย
เป่า
เป่ายิงชุบ
เอ๊ะ
เป่ายิงชุบอ่ะ
เป่ายิงชุบ
อ่ะ
เป่ายิงชุบ
อ่ะ
เป่ายิงชุบ
มึงเลิกแล้วเลิกเล่นเลิกเล่นเป่ายิงฉุบเอ้ยเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
เป่า ปะโอยิง
ค่ะวันนี้เราก็
สามนาทีเอง
ไม่ใช่ part เล่นเกมเว้ยจะต้องค่ะสำหรับคลิปนี้แล้วพวกเราสองคนสองพี่น้องก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ